เขมรกลับมาป่วนค่ะ พุ่งเป้าตาเมือนธม ขนอาวุธหนักประชิด จ้องยึดแน่รอบหน้าค่ะ จากที่ช่วงบ่ายของวันที่ 29 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2568 ทางด้านเพจ Army Military Force นะคะ ได้ลงคลิปทหารกัมพูชากว่า 10 นายค่ะ แต่งตัวชุดทหารเต็มยศนะคะ บุกขึ้นไปโวยวายที่ปราสาทตาเมือนธม แสดงอาการไม่พอใจนะที่มีการมาวางลวดหนามล้อมรอบตัวปราสาทไว้ โดยในโพสต์นะคะมีรายละเอียดระบุบอกว่าช่วงเวลาบ่าย 2:10 นาทีของวันที่ 29 สิงหาคม ทหารกัมพูชาโวยทหารไทยว่าล้อมลวดหนามหีบเพลงทางขึ้นปราสาทตาเมือนธม โดยทหารกัมพูชาเนี่ยโพสต์คลิปในกลุ่มเทเลแกรมกับระบุข้อความนะบอกว่าทหารไทยยืนอยู่ที่ปราสาทตาเมือนธม อันเป็นเอกสิทธิ์ในวันนี้ก็คือ 29 สิงหาคม จะเห็นลวดหนามที่ทหารไทยได้ติดตั้งเอาไว้รอบตัวปราสาทตาเมือนธมหากดูวิดีโอนี้ทหารกัมพูชาอยู่นอกรั้วลวดหนามหรือว่านอกรั้วปราสาทตาเมือนธมหรือเชิงปราสาทตาเมือนธมหรือว่าใต้ปราสาทตาเมือนธมส่วนทหารไทยเนี่ยอยู่ภายในปราสาทตาเมือนธมซึ่งหมายความว่าทหารไทยควบคุมปราสาทตาเมือนธมได้อย่างสมบูรณ์ทหารไทยดูเหมือนจะถือจอบทำความสะอาดบริเวณปราสาทตาเมือนธมหรือว่าโรยลวดหนามนะคะก่อนขัดแย้งทหารไทยและก็ทหารกัมพูชาเคยร่วมกันควบคุมปราสาทตาเมือนธมนะคะอันนี้คือเขาเอาไปโพสต์เองนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้ไปชมคลิปกันสักหน่อยนะคะว่าทหารเขมรเนี่ยเหิมเกริมแค่ไหนไปชมกันค่ะ
อายุเหมือนเดิมก้อน ดับเพลิงทัน ขึ้นไป ขึ้นไปนั่นผมขึ้น ต่อคืนไปดิ
ข้างนอกโต๊ะข้างหน้าก็โต๊ะด้วยគ្នាដែរទៅតទៅយើងផង
ไม่นอนมูไอ้
ទៅខាងนอกโต๊ะខ្មាត់កទូកន្លែងដូចគ្នាដែរมาได้ชบเธอได้ชบมาได้ชบเธอได้
เฮ้ย
ไว้เรามือนี่เธอนี่น่าไปชามว่ากันเลยนี่ที่ทำวิ่ง
บ่ในค่อยๆแม่
มาได้ชบเธอได้
โอ้ย
ตามมือดิตามมือดิ
บ้าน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 
มาช่วยเธอ
และไม่ใช่เพียงแค่นี้นะคุณผู้ชมมีอีกจุดหนึ่งนะคะที่ทหารเขมรเข้ามาป่วนโดยเวลาบ่าย 3:20 น.ค่ะของวันที่ 29 สิงหาคมนะคะทหารเขมรค่ะเข้ามาป่วนถ่ายคอนเทนต์ระหว่างที่ทหารไทยเนี่ยดำเนินการขึงรั้วลวดหนามหีบเพลงที่ชายแดนค่ะซึ่งทางเพจ Army Military Force นะคะก็ได้ให้ข้อมูลระบุในคอมเมนต์บอกด้วยว่าเห็นว่าทหารไทยเนี่ยชวนให้มาช่วยขึงด้วยนะเข้ามาถ่ายคลิปแล้วเนี่ยก็อย่ามายืนเฉยๆมาช่วยกันขึงด้วยเลยแต่ว่าทหารเขมรเนี่ยไม่ยอมช่วยนะคะ
នេះគឺជាសកម្មភាពរបស់កងទ័ពកម្ពុជាឈរត្រួតពិនិត្យមើលទាហានថៃរើបន្លាលួសដែលបានដាក់ចូលមកក្នុងដែនអធិបតេយ្យភាពរបស់កម្ពុជាបាទពេលនេះគឺទាហានខ្មែររបស់យើងនឹងគឺនៅចាំមើលត្រួតពិនិត្យមើលថាតើទាហានថៃនឹងបានរើបន្លាលួសទៅវិញឬនៅបាទខណៈពេលនេះដែរគឺទាហានថៃគឺបានប្រមូលបន្លាលួសចេញពីតំបន់ដែលមានជម្លោះហើយ។
ก็โดยล่าสุดในวันเดียวกันนี้แหละค่ะวันที่ 19 สิงหาคมเหมือนว่าเขมรเนี่ยจะกระหายสงครามเป็นอย่างมากนะเพราะว่ามีการโพสต์ยั่วยุตลอดทั้งวันแถมยังมีการโชว์อาวุธหนักค่ะประจำฐานตามแนวชายแดนอื้อเลยโดยทหารเขมรลงภาพในกลุ่มเทเลแกรมนะคะเหมือนช่วงนี้จะฮิตเล่นแอปนี้กันพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าพร้อมสู้พกเสียมทุกเมื่อค่ะและทหารเขมรหน่วย BHQ นะคะยังลงคลิปพร้อมกับแคปชั่นด้วยว่ารอบวกกับเสียมเพื่อชาติและแผ่นดินนะคะก็ทำท่าทางนะยืนยงโยยงหยกอยู่กลางป่าคนเดียวแอ๊กแอ๊กนะคะไปชมคลิปปิดท้ายกันเลยค่ะ